เบาหวานไม่ใช่โรคดั้งเดิมของมนุษย์นะครับ เพราะว่าก่อนสงครามโลกครั้งที่ สอง อัตราการเป็นเบาหวานของคนทั่วโลกอยู่แค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หรือจะเรียกได้ว่าร้อยคนจะมีแค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นเบาหวาน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่อยู่ดีกินดีหรือคนรวยนะครับ หรือเป็นคนที่มีอันจะกินนั่นเอง แต่วันนี้เบาหวานมันเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ เท่าเลยนะครับ โดยที่ในปัจจุบันนี้นะครับ คนไทยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงมีอัตราการเป็นเบาหวานถึง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้ชายมีอัตราการเป็นเบาหวานอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของมนุษย์ยุคนี้ครับ ทำไมหลังจากสงครามโลกที่สองขึ้นมาแล้วเนี่ยอัตราการเป็นเบาหวานมันเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ เท่าเลย ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองคือจุดเปลี่ยนสำคัญของอาหาร น้ำตาลถูกผลิตมากขึ้น น้ำอัดลมถูกสร้างขึ้นมาแทนที่น้ำเปล่า แป้งขัดขาวของทอดอาหารฟาสต์ฟู้ดกลายเป็นอาหารหลักของคนในยุคปัจจุบัน ที่สำคัญเลยร่างกายของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับน้ำตาลเยอะมากขนาดนี้ เบาหวานมันไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงเท่านั้น แต่มันคือโรคของการอักเสบเรื้อรัง ที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนมากมายไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดตีบ หัวใจวาย ไตเสื่อม ปลายประสาทอักเสบ ความจำเสื่อม และที่สำคัญเลยยังเป็นต้นเหตุของการทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ซึ่งนำไปสู่ในการเกิดโรคมะจุดๆด้วย และที่สำคัญที่สุดเลย เบาหวานสามารถลดอายุขัยคุณได้ ห้าถึงสิบห้า ปี อยากหายจากเบาหวานหรือไม่อยากเป็นเบาหวานเลย คุณต้องหยุดการกินอาหารเหล่านี้ครับ หนึ่ง น้ำหวาน สอง แป้งขัดขาวโดยเฉพาะพวกขนมปังขัดขาว สาม คือน้ำผลไม้ที่รสหวาน เลิกให้พวกน้ำผลไม้พวกนี้มาเป็นข้ออ้างสุขภาพดีได้แล้วครับ เพราะมันคือน้ำตาลครับ สี่เลยคือพวกซีเรียลสำเร็จรูปครับผมตัวนี้มีน้ำตาลแฝงเยอะมาก ห้าเลยคือการกินขนมหวานตบท้ายมื้ออาหารนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นเลยครับ ห้าสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณเริ่มกินตั้งแต่คุณเป็นเด็กนะครับ สะสมผ่านมานานๆเนี่ยคุณจะมีภาวะที่เรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน เพราะร่างกายของคุณต้องหลั่งอินซูลินออกมามากทุกๆวันเพื่อในการคุมระดับน้ำตาลในเลือดและกลายเป็นเบาหวานประเภทที่สองนั่นเอง ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นลดเบาหวานได้ยังไง ต้องเริ่มต้นจากนูตราพามจากแบรนด์ DRO สูตรนี้คือตัวช่วยลดน้ำตาลด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริง อย่าง เอ แอล เอ อี จี ซี จี โครเมียมพิโคลิเนต ทรานเลสเวอร์ทัล เคอร์คูมิน และโคเอนไซม์ คิว เท็น ทำหน้าที่ร่วมกันในการลดระดับน้ำตาลสะสมในเลือดหรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ลดการอักเสบในหลอดเลือด ฟื้นฟูสภาพหลอดเลือด เพิ่มความไวต่ออินซูลิน และทำให้ร่างกายคุณกลับมาสดชื่นไม่เหนื่อยง่าย และมีแรงไปออกกำลังกาย รีวิวจริงจากลูกค้า น้ำตาลลดลงสุขภาพดีขึ้น ไม่ง่วงหลังมื้ออาหาร สามารถเลิกติดหวานได้หลังจากปรับพฤติกรรมได้หนึ่งเดือน ที่สำคัญเลยนอนหลับลึกขึ้น ผอมลงด้วย ไม่ค่อยอยากอาหาร ถ้าคุณเป็นเบาหวานอยู่หรือภาวะก่อนเบาหวาน หรือรู้ว่าคุณกำลังติดหวานอยู่แบบที่ถอนตัวได้ยากมากหมออยากให้เริ่มปรับพฤติกรรมแต่ตอนนี้เลยนะครับเลี่ยงอาหารห้าอย่างที่หมอพูดออกมา ถ้าใครไม่รู้จะทำยังไง ลองทักข้อความมาคุยกันได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างนี้นะครับ เริ่มไวเท่ากับป้องกันไว เพราะเบาหวานไม่แสดงอาการแต่ตอนแรก ภาพสุขภาพที่ดีของคุณไปวันละนิดโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย